ต่อไปก็ให้กำลังใจกันเขามาได้เนาะครับเนาะสองหนุ่มแห่งแสง พี่น้องเอ้ย มีข่าวด่วนมาอีกแล้วครับพี่น้อง บ่าวนอน <laughs> ได้แสดงอีกแล้วงวดนี้ครับพี่น้องโอ้ที่แรกนึกว่าบ่ได้แสดงเลยนี่ก็ อนุมัติ ตั้งแต่เช้าครับอนุมัติมือแสดงจริงก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องคนลังเข้ามาแต่เหมือนข่อยบอกแล้วมาแต่เนิ่นๆอย่ามากองกันคอมกับเน็ตข่อยแห้งไป สามสี่ รอบแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนอนนาได้แสดงนะครับผมได้เข้าร่วมแสดงนำกะ แสดงเป็นหยังกะฝากติดตามครับผมฝากเข้าไปให้กำลังใจในเด้อครับผม เอาฝากอนุมัติต่อจังหน่อยเดี๋ยวก็สิไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนนี่เนาะครับเนาะ เป็นความทุ่มเทของบอสครับผมจัดการเฮ็ดฉากเองเลย ว่าสิเป็นโชว์แต่ละโชว์นี่ นี่เลย
พ่อตอนไปยืนจังซี่เขาใส่ให้ยืนแบบนี้แต่ว่าเวลาเวลาออกย่อลง
ฮะ ว่าเสียดายพื้นที่บ่มี แต่มีสิม่วนกว่านี้อยู่
คือนักแสดงสมบทบาทของเขาทุกทุกบทค่ะ มาสิขาดอะไรบ่ได้ก็คือแม็กคิงค่ะพี่น้องมื้อนี้หลายบทบาทอีกแล้วหมอตำแย
สวัสดีค่ะ
แม็กคิงหลากหลายนาที
สวัสดีพี่น้อง
ทำดีทำทำเต็มร้อยทุกนาทีเลยแม็กคิงสุดยอด
ฮ้อน เต้นอะไร
อันเป็นตอนไหนคะยิบบักนาวไม่ใช่นักแสดงหยิบลูกมะนาวหล่นนะคะ
ไปแล้วไปแล้วคู่จิ้นไปแล้ว พบกับเต้ยรังสิมัน
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังว่าเป็นครั้งแรกอะที่ถ่ายคลิปก็น้องเต้ย
ครั้งแรกครั้ง
<laughs> เพราะ
โอ้ยอันนี้ได้ผมบ่ค่อยมีเวลานำกันนะพี่น้องแบบว่าต่างคนต่างยาก
บ่โทม บ่โทมกันบ่โทมกันจักเที่ยกะ
ต่างคนต่างยากนะครับผม
กะตอนนี้กะเต้ยก็มีผลงานเพลง
แม่นครับไอ้วังเจ้าสาวรถแห่ครับผม ตอนนี้ อีสามมือแล้ว
สามมือยอด
ไอ้ สามแสนครับสามแสนวิวครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
มวนอีหลีมวนอีหลีแต่ว่าตอนนี้เกิดกระแสกันที่ว่าญาติ
ฮะ ฮะ
FC ญาติว่า ซี เอฟ ว่า ซี เอฟ เต้ยหรือว่า F มาไอ้วินเนอร์
เออ เอากระแบ่งกันตัวพี่น้องกระแบ่งกันตัว
ไอ้พอดีไอ้โพสเข้าไปในไอ้คอมเมนต์เนาะไอ้ F ได้นะครับ F ได้นะครับ
ผมเก็บ
F ทั้งสองคนได้บ่
ก็เสียปันเสื้อผ้าเนาะบัดนี้
อ่ะน้องมาวินมาเขาไหม
ครับครับสวัสดีครับพี่เหนือนะครับ
อ่าเพิ่นว่าคู่คู่กันเขาเขาคู่กันอีหลีสองคนนี่เขาคู่กันอีหลี
ไม่สายนางชิวเนาะพี่น้อง
<laughs> อาจอาจสิมีบทเพิ่มในรอบต่อไปเนาะครับเนาะก็ฝากติดตามครับฝากติดตามก็ ตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับจาก FC
หลายหลายหลายครับ
อบอุ่นอบอุ่นคักอีหลีน้องเต้ยก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิแบบมีคนชมเขามาหลายว่าน้องเต้ยพัฒนาการ
ขอบคุณครับ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อ่า น้องมาวินก็เป็นน้องมาใหม่
แม่นแม่นมาใหม่ถือว่าเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าสุดยอดครับผม
น้องมาใหม่น้องมาใหม่ สุดยอด
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ต้องไปอีกต้องไปอีกต้องไปอีก
<laughs> ต้อง
อีหลี
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วเพราะว่า เต้ยกะเดี๋ยวก็สิสอนน้อง
ครับผม
สอนน้องดันน้องเขามา
ผมเป็นน้องหมู่กัน
โมกันโอ้
อายุส่ำกันพี่น้อง
<laughs> นายได้ถ่ายคน
มันสิว่าข่อยเฒ่าเล่น
นายได้ถ่ายคนรอเนี่ยเนาะ <laughs> เอาจังไดกลับไปพบกันในไลฟ์สดนะครับนะรอบสิบเก้าแล้วก็รอบต่อๆไปก็ให้กำลังใจกันเขามาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
สองหนุ่มแห่งแสงทองฟินแลนด์นะครับผมสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวไปพบกับชอไอโชว์อื่นๆเนาะครับน้องสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อุ้ย คนลุก คนลุก จ้าจ้าเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ <laughs> เมื่อนี้มาปิดคลิปอ่าทีมงานคอสตูมเขาเนาะครับเนาะ
ปิดหลังแน่
<laughs> กะ นี่แหละครับพี่น้องกะทีมงานทีมงานคอสตูมเขาเนาะครับเนาะกะ
ปิดเบียร์เบียร์เบียร์หน่อย
เสร็จเสร็จสิ้นไปแล้วสองโชว์อีก
แมน
มีอีกบ่นี่
บอมีค่ะมีแต่มวลหนังแล้ว
หมดแล้วค่ะอ๋อ
อยากจะบอกว่าสนุกมาก
กะ กะเบิ่งจากคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณ FC สุขุสุคนนะครับผมที่คอมเมนต์แล้วก็ชื่นชม ทีมคอสตูมแล้วก็อ่าทีมงานสุขุสุคนนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาแล้วก็ ที่สำคัญขาดบ่ได้ครับ FC ที่เขามาเบิ่งเขาเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
กะขอบคุณขอบคุณครับ
จักปี
เป็นไงน้องมื้อนี้เมื่อยบ่
เป็นกระเทยนี่
อ่า
บ่บ่เมื่อยดอก
หนู
ฮะ
เป็นได้เลยคือสีเซ่ๆเดี๋ยวนี้
ก็เป็นตัวบาทนะเพราะทุกคนแบบแง่เปลี่ยน
บ่เซได้ก็คือเก่า
เอาถามว่าเป็นจังไหนเป็นจะเกิดได้ตี
เอ้ย อ๋อ
เป็นถ้าเกิดเลยค่ะ
คือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ทำเป็นทางมา
ครับ บ่ไอ้ไอ้
มา เป็นร้าน
ไปถาม
โอ
เห็นเห็น
้
ว่าไอ้ผู้ความสามารถพิเศษที่ดี
เขาออกไอ้ เห็นเขาออกอะไร
เก่งเก่ง
กล่องจับบ่ทัน
อ่า
เออเดี๋ยวต้องสิมาอะไรไม่พากระเทยเนี่ยมึงสิบอก
ไว้โพด
อะไรไว้
เจ้
ก็คือว่าเป็นกระเทยตีเหมือน
เอาออกไปคราวเดียวไปส่งสารแล้วก็กลับมา
เงี้ยไม่ใหญ่
เอา
เดี๋ยวก็เห็นกับบ่ทันครับพี่น้อง
แม่นอยู่ล่ะ
กะ ถ่ายคลิปกับไอ้เคสแล้วบ่
ที่นี่ขายหมูได้คลิปโอ้ย
เป็นไง
กับหอยเนาะครับเนาะ
เราไป วัดจะไกล
กะเดี๋ยวจังไดกะ
อย่างเราเมียเราเมียอย่าง
แต่ว่าเพิ่นขายดีนะ
เมาที่จับสีไก่เดี๋ยว
รอบยี่สิบอ่ะ ฮะ
บักพอดี
บ่ทันได้อนุมัติ
บักทีมู
บ่ทันได้ขายหรอก บ่มีคนไหนว่าซื้อรอบสิบเอ็ดมาแล้วรอบยี่สิบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแพ้แน่
ก็
แล้วนะ
ก็ได้ยินข่าวว่าไปขายป่าไปไหน
เดี๋ยวรอ กะ
ขาย
ลูกค้าลูกค้าขายป่าว่าเพิ่นลูกค้าขายป่าฟังเลย
กะอย่างอย่างเดียวครับอย่างเดียวครับกะ
ลูกค้าขายปลาแล้วค่ะขอบคุณหลายจากอ่า
ให้น้องตุ้ยรักษาสุขภาพครับผมกะช่วงนี้กะเวลาพักผ่อนกับพัก
ซื้อป่าให้ลูกค้าซื้อป่า
จากแฟนคลับมีลุยเนี่ย
ผ่อนครับแล้วก็ คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
จากคนหลายกับข้างพยาบาลที่แน่แพ้วเผาซื้อ
เห็นกินแต่มาม่านะพี่น้องบ่
โอ้บ่บ่ได้กินมาม่า
ปลาสร้างปลาผู้คนซื้อยัง
บ่แม่น
ช่วยคุณต่างๆมาจากอ่า
คือ คือ ไอ้
แสงทองฟินแลนด์นะครับตามมาจากนี่ลุยชาแนลนะครับตามจากตาม
แบบ แบบน้องตุ้ย
อ่า
จากเอฟซีแสงทองนะครับขอบคุณหลายๆ
คือเวลาเฮ็ดงานน้องตุ้ยกินมักกินแต่จังซั่นนะคือมัน
คุณค่ะ
มัน
ผู้ละคนว่า
คือหนึ่งมันง่ายแล้วมันรวดเร็วอะนะ
ทำไมขายแพงแกมาสันเนาะ
คือเพิ่นบ่อยากเคิกงานเพิ่นน่ะนะครับพี่น้องก็ FC เพิ่นก็บอกมาอยู่ว่า
พี่คะ กุ้งกุ้ยยี่สิบบาทค่ะเรื่องสี่
ให้รักษาสุขภาพแค่ห่วงแค่นั้นล่ะครับห่วงแค่นั้นเพราะว่า
ได้จังหวะสั่น
งานหลายอีหลีงานหลายอีหลีก็
ปลาปลาปลาก็แพง
โอ้
จังไดก็
ถ้า
อ่า
ตัวยี่สิบซื้อกินเลยค่ะแพง
จากจากข่าวสำนักข่าวเอ่อบ่าวนอนนาชาแนล
ประหยัดนะ
นะครับแสงทองฟินแลนด์ก็
บอกกันว่าบอกให้ลูกค้านะบอกแค่ได้ติ
ก็คือเป็นสื่อเป็นสื่อให้
ทำไมมาแพงแล้ว
เออ
FC ว่า
ก็ตื่นทุกวันเขาหาเลย
ให้น้องตุ้ยพักผ่อนแหน่พักผ่อนก็คือห่างเที่ยนอนดึกหลายมันก็
บอกคักบอกแน่
พี่ตี
ถ้าว่างก็ให้นอนเร็วๆจักหน่อยนะให้พักผ่อนร่างกาย
หลานเนี่ยนี่
ก็ในจังหวะหลาน
แล้วก็
หลาน
แล้วก็
ไปท้องกับไผมา
แบบ
มือกลอง
อยากให้พักผ่อน
นี่
จังไดก็ ฝากบอกมาแล้วเด้อว่าครับบอกน้องบอกบอกตุ้ยให้แล้วครับว่าให้ตุ้ยพักผ่อนแหน่แล้วก็
มันถีบไหมท่านพ่อ นี่เลยถูกมาไงเลยนะ
รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะสมใจแล้วบ่พวกเจ้า
แค่อยู่ว่าท้องกับผัวกู
สมใจแล้วค่อยไปหาผู้อื่นเด้อบัดนี้
ใจไปวะเนี่ย
ฟังนี่
ฮะ
ได้วิวไปวิวมันมาไป
มือกลองฟังนี่ยังไม่ได้งานอยู่
บ่
วิวยังมา
บ่บ่บ่ได้บ่ได้
วันนี้มันดังมึนมึนเหม็น
แค่นี้แหละ
ท้องได้สองข้างเลยบอก
เดี๋ยวให้น้องขึ้นโชว์รอบสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยว้
โอ
จังพ้อกันในรอบยี่สิบนะครับเนาะ
ฟังคนนี่ดังมึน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 นี่
สวยๆทุกคน สวยๆทุกคน ก็ อ่า FC ว่า บอกอย่างเดียวรักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพแล้วก็ซ้อมหลายๆแต่ว่ารอบนี้เป็นเสียงเดียวกันเบิด งามสุผู้สุคน
อ้าว
อ้าว
จะไม่ได้บอกไม่บอก
บอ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 ตามบอตัดการจังไดกะ ฝากติดตามหลักให้กำลังใจน้องๆนะครับ น้องๆ ลูกๆหลานๆแล้วก็รอบ ยี่สิบ มีอะไรแปลกใหม่มาโชว์อีกแล้วนะครับท่านสำหรับรอบนี้ ไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ